นี้เราจะมารีวิวบาร์บี้นางฟ้ากัน ครั้งที่แล้วรีวิวบาร์บี้นางเงือกนะ มาดูของกันเลย นี่ หืม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ นี่แกะ หมุนคอ ถอดปีกได้ด้วยหรือ บอกทุกคนด้วยนะ ว่ามันถอดปีกออกได้ ถอดปีกออกได้ ดูสิ โยเฮโยเฮ และเราก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย เดี๋ยววันเสาร์สั่งของมา ไม่รู้ เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่ แค่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายนะ